ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นพญาฟ้าแดดนะคะ ผู้ที่รับบทบาทของพญาฟ้าแดดก็คือรองปลัดเทศบาลตำบลธัญญาค่ะมาวันนี้มามาดใหญ่มากเลยมาดใหญ่มากเลยน้องเราค่ะขอฟังเสียงทหารธัญญาหน่อยได้ไหมคะ ขออนุญาตท่านผู้บริหารท้องถิ่นของอำเภอกมลาไสยเข้านั่งประจำที่เลยและขบวนนางฟ้าหยาดเป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่าขอมือท่านนายกธนกิจละวาชัยค่ะ ท่าน นายกธนกิจละวาชัยท่านปลัดสาครราศีค่ะ สวยงามมากเลยอันนี้คือส่วนราช ของอบต
เพื่อนๆค่ะ
เจ้าท่าของพวกเราและก็ที่ใส่มาบนพานก็คือ
มาเบิง ขบวนแห่ เพิ่นพิธีเปิดบวงสรวงพระธาตุยาคูค่ะ
อ่าพานข้าวตอกนะคะเป็นพานข้าวตอกสามารถที่จะแทนกับ
อยู่ที่อำเภอกมลาไสยเนาะค่ะ
มาลัย ดอกรักได้ในท้องถิ่นค่ะ
อยู่บ้านเสมาสวยงามมากๆ
และนางฟ้าหยาดน้องอ้อ
เป็นตาได้บุญปานไปอยู่อีกมิติหนึ่งพุ่นล่ะค่ะ
นางฟ้าหยาดสวยงามมากเลยวันนี้นางฟ้าหยาดนั่งเสลียง
มาชมกันค่ะชมความงาม
น้องอ้อนี่เป็นทุกบทบาทเป็นทั้งนางรำเป็นทั้ง
ปานนางฟ้านางสวรรค์ค่ะ
นางฟ้าหยาดด้วยตามสูตร
ครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
เบิ่งแหน่ สะออน
ท่านที่ ร่วมขบวนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเรามีบริการน้ำดื่มนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายของขบวนนะครับฝั่งใต้ต้นไม้สามารถรับได้นะครับ
ตอนนี้ปานพี่สาวกาฬสินธุ์อยู่เทิงสวรรค์ เบิ่งแหน่ค่ะขบวนนางฟ้า แห่ สวยงามขนาดค่ะ
แล้วก็ขบวนของเจ้าท่าก็จะสวมเสื้อของ
เบิ่งแหน่มีฮอด
ลายอัตลักษณ์โดยการนำของท่าน
เทวดา
กำนันขมรศรีพงศ์ค่ะ
สะออนค่ะ
ขอบคุณอย่างมากมาย
ครับแล้วก็
ตำบลกำมะลาไสยดาบตำรวจบัณฑิตไพรินค่ะ
ของแหลดของแต่ละตำบลตำบลค่ะ
อันพอเมืองอันพญาเชียงโสมบ่ยิ้มก็ได้เด้อ
เนาะ ของอำเภอกมลาไสยเพิ่น
พอเมืองเชียงโสมบ่ยิ้มก็ได้เฮ็ดมากใหญ่ๆไว้
จัดอยู่บ้านเสมาบวงสรวง พระธาตุยาคูค่ะ
บ่ต้องซักดาบออกเนาะบ่ต้องซักดาบถ้านั่ง
เพื่อนๆค่ะ พี่สาวกาฬสินธุ์ให้ชมเนาะ
อ่อนซ้อนเอานั่งเราอ่าจับไว้จับไว้ อันนี้คือธงพาเวทนะคะธงพาเวทซึ่งเป็นอ่าเราจะประกอบแล้วก็ติดไว้ที่วัด แล้วจะตามติดมาด้วยเทศบาลเมืองค่ะ
ครับเทศบาลตำบล
ป้ายเลี้ยวซ้ายเลยนะลูกเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลย
หลักเมืองนะครับ มาในขบวน เจ้าเมือง
พญาจันทราชนะคะ
พระยาจันทราชครับ
สวยงามแบบบ่ปราณีผู้ใด
ซึ่งจะเป็นเจ้าเมืองของเชียงโสมเมื่อสักครู่ก็คือราชก็คือพระเอกของเรื่องเมืองฟ้าแดดสงยางซึ่งในค่ำคืนนี้เราก็จะมาในส่วนของชุด
เลยค่ะงามค่ะ
ใช่ค่ะในชุดของสัญญาหักขาดใจแน่นแฟนใจบุญเมืองฟ้าแดดสงยางค่ะ ค่ะ พญาจันทราชผู้ที่สวมบทบาทในวันนี้ก็คือ ดาบตำรวจประเสริฐดอนสมจิตนายกเทศมนตรีตำบลหลักเมืองค่ะ นั่งเกวียนมาอย่างสง่าผ่าเผยนะคะ ขอฟังเสียงหลักเมืองหน่อยได้ไหมคะ โอ้ยใส่สูทงามบ่กล้าห้องดอก